นี่ก็มาพบในรายการ Meen The Hero ครับ ผมก็อยู่กับเพื่อนผมอีกสองคน ก็ตูนและพีนะครับ เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft Pocket Edition นะครับ แล้วก็เข้าไปกันเลยนะครับ นี่ครับ เข้าไปแล้วนะครับ เออ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาเล่นนะครับ เราจะซ่อนแอบนะวิชานินจา อุยา ผมก็จะเปลี่ยนตัวเองเป็นเก้าอี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะซ่อนแอบไว้ครับ ให้โดยคุณพีทเป็นคนหานะครับ
คุณมีนคุณมีน
ไปเลยครับผมว่าตูจะไปแอบ
คุณมีน คุณมีนถ้าอยากเรียนถือถือท็อตด้วยกันสิครับ ก็จะได้ไม่รู้ว่าใครคือใครครับ ถือท็อตเลยดิ
ไม่เป็นไร
มันรู้ชื่อ
หาผมไปหาที่ซ่อนเลยนะเอ้ย <laughs> ขอไปนะ
<laughs> การ์ตูนนะครับ
ไอ้ คนที่ชื่อว่าตูนตด ผมจะเลิก
ตอนนี้เราก็
เฮ้ยผม
พีทก็อย่าเพิ่งหา
อ่าติดคุณบอกให้หาก็หานะครับคุณมีน
ผมก็จะเข้าไปแอบ การ์ตูนก็ต้องไปแอบนะ เขาตดเมื่อกี้เขาใช้พลังมาก
ผมจะเริ่ม
ห้ามแอบนอกกำแพงใช่ปะ
ให้ผมเริ่มหาเลยนะคุณมีน
อืมใช่
ยังอย่าเพิ่งหานะฮะ
อ๋อเริ่มหาผมได้เลยครับ แต่การ์ตูนก็ยังไม่รู้นะครับ
อย่าพึ่งนะครับ
หาเลยไหมครับ
ยังฮะ
หาเลยไหม
ดีเจนันน้องต้นที่
หาเลยไหม
ยังฮะ
ก็เขายังไม่มานะครับเขา
หาเลยไหมหาเลยไหมหาเลยไหมหาเลย
ช้ามากครับ อย่าร้องดิ
หาเลยไหม
หาเลยครับ
แบตผมจะหมดแล้วนะครับคุณมิน
ก็ตอนนี้ก็เสร็จกันหมดแล้วนะครับเราก็จะเริ่มหาเลยนะครับ
เอ้ย ดูแบต
อ้าว เริ่มหาแล้วนะครับ มาเลยครับ
คนอยู่ตรงไหนผมไม่เห็นชื่อเลย งั้นผมขอไปเต้นอาราบิกตรงหลังคาก่อนนะครับ
ตอนนี้ผมก็แอบอยู่อย่างสนุกสนานนะครับ
ผมไล่มีคุณมินอยู่ในไหนครับ
ตอนนี้เขาก็รู้แล้วนะแต่เขายังตามผมมาไม่ได้หรอก นายอยู่ไหนล่ะ
ไม่รู้ครับผม ใครวางทีเอ็นที
โอ้ยตอนนี้ผมจมน้ำแล้วครับ เอ้ยจมน้ำแล้วอ่ะนายช่วยด้วยสิฉันจมน้ำแล้วนะ โอ้ฉันจมน้ำแล้ว มาครับ เขากำลังตามผมมาติดเลย ตามมาติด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 นะครับ
มินมินเห็นชื่อเราแล้วเหรอ
ยังไม่เห็นเลย
แล้วไม่รู้ได้ไงว่าติดติด ผมยังไม่เห็นคุณมินเลยนะครับ
ผมจะบิน
ผมเห็นแต่สลามตัวใหญ่ๆนี่นะครับ
<laughs> ตอนนี้ผมก็ ต้องกู้โลกครับอยากหาผมเจอแล้ว
อย่างที่บอกนะครับเห็นชื่อไม่นับนะครับ
ผมเห็นน้ำยาคนหนึ่งครับ
ตอนนี้ผมคือ ที เอ็น ที นะครับ
ผมเห็นแล้วครับผมเห็นน้ำยาครับใครถือน้ำยาช่วยบอกหน่อยครับ ผมเห็นแล้วผมตามมาติดๆเลยเอาหายแล้ว เฮ้ยไอคนถือน้ำยาอยู่ไหน ไอ้มินแน่เลย
ก็ไม่ได้ถือน้ำยา
หมอบอก
ไม่ได้โม้ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ไม่ได้ถือน้ำยาอยู่นะครับ
จริงเหรอครับ โอ้โหเสียงอย่างนี้ชัดเจ๋วเลย อย่าใช้น้ำยาสิ
ผมไม่ได้ใช้น้ำยานะครับผมใช้น้ำยา
เอ้า แบตหมดแบตหมดแหละครับพี่น้อง
ก็หายไปหนึ่งคนแล้วลูก
เราเล่นกันสองคนครับ
เราต้องหาผมครับ เดี๋ยวหาวิชาได้ นี่ครับเราก็อ้าวเขาออกไปแล้วหนึ่งคนนะครับแบตเตอรี่ทั้งหมดครับ ผมก็ต้องแอบเขาให้ได้แล้ว
อันนึงนะมินมินเหยียบลำโพงไป
อืม
คุณมินอย่าเพิ่งปายานะครับ
ไหนเราจะชาร์จแบต มินเราจะชาร์จแบต
ตอนนี้เขายังหาผมไม่เจอหรอก
ผมไม่สไลด์
เนี่ย
ใช้
ตอนเขายังหาผมไม่เจอนะครับ น้องพีท นี่ครับบิน
คุณมินก็ใช้ยาครับเนี่ย
บิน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  ผมจะออกไปข้างนอกแล้วนะครับอยู่ข้างในนี่มันน่าเบื่อ ครับ ที เอ็น ที ว่ายน้ำ
คุณมินอย่า ว่าคุณมินอยากใช้ยาได้ป่ะครับ
เออ ผมกำลังจะออกไปนะครับ มันก็ดูไม่ค่อยสนุกหรอกครับแต่เขาเล่นนี่สนุกมากเลยครับ นี่ครับ เมื่อกี้เขาเจอ ที เอ็น ที ที่ผมวางไว้ครับ
ผมเห็นแล้วครับ
ผมจะ ผมจะจุดระเบิดครับ
ใส่อยู่ที่บอทีมกันใส่อยู่ทีมผู้หญิงกันนะกัน
กล้าจุดป่ะครับเดี๋ยวผมจุดให้เอาไหม ตรงสไลด์ลื่นสีเหลืองเหลืองแดงแดง
ไปหลบหลังสไลเดอร์
ใครมาตั้งกำแพงไว้เนี่ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยฟีดอยู่ ยาจะหมดแล้วยาจะหมดฤทธิ์แล้ว ยาจะหมดแล้วยาจะหมดฤทธิ์แล้ว กูบอกว่ายาจะหมดฤทธิ์แล้ว
เออ
อยากได้ยาแปดนาทีเปล่า ทำให้เปล่ายาแปดนาที หมดฤทธิ์แล้ว
ผมเห็นแล้วคุณมินอยู่ตรงนี้นั่นไง มินอย่าหนีสิ
เอายาแปดนาทีไหมเอายาแปดนาทีป่ะ
ผมจุดอะไอที เอ็น ที ตรงเนี้ย
หมดเวลาแล้วครับก็จบ
เหลือสิบวิสุดท้ายครับสิบ เก้า แปด
ผมไม่เล่นนะครับ ผมออกแล้วนะครับ
เจ็ด หกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์โอ้โหพีทแพ้นะครับ
ตอนนี้ก็หมดไปแล้วครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการใช้สูตรที่หายตัวนะครับ
โอ้
แล้วก็
อย่าไปเชื่อเขาครับ เขาเอามาจากคนอื่น
แต่ผมก็มาให้คนรู้นะครับ แล้วก็
ช็อตหัวหลุดเลย
กดเข้าไปนะครับ นี่ครับเลื่อนลงไปเรื่อยๆ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิป
ถ้าไปดูของตูนล็อกเกมเมอร์นะครับ
นี่ครับ
จะรู้นะครับว่าล่องหนแปดนาทีเป็นยังไงนะครับ
นี่ครับ
ของเขาแค่สองนาทีสิบห้าวินะครับ
อันนี้ มันจะเขียน S อะไรนำหน้านะครับ บรรทัดที่สองครับที่เป็นสีม่วง
มั่วบรรทัดแรกว่ะ
นี่ครับ บรรทัดที่สองแล้วเขาบอกเขาจะโชว์แต่เขายังทำไม่ได้เลย แล้วก็กดลงไปที่พื้นนะครับ นี่ครับ เราก็หายตัวไปแล้ว นี่ครับ
มันไม่ช็อตอะ
ก็วันนี้ขอขอบคุณครับ